ไม่อยากตาแห้ง เราต้องป้องกันและแก้ไขอย่างไรคะ วันนี้พี่ปลาอยากจะบอกเลยมีคำถามถามมาเยอะเลยพี่ปลาตาแห้งอะทำยังไงอะคะ เราจะแก้ไขหรือป้องกันอย่างไร พี่ปลามีคำตอบให้ค่ะ มาตามพี่ปลาเลยนะคะ ตาแห้งเป็นภาวะที่เกิดขึ้นเมื่อน้ำตาไม่เพียงพอ ในการหล่อเลี้ยงหรือการหล่อลื่นดวงตา ซึ่งการที่น้ำตาไม่พอต่อการหล่อลื่นนั้นเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ ตาแห้งอาจเกิดขึ้นหากน้ำตาผลิตออกมาไม่เพียงพอนะคะ หรือการผลิตน้ำตาที่ไม่มีคุณภาพออกมา สาเหตุของตาแห้งสามารถเกิดจากสิ่งที่เราเจอในทุกๆวัน เช่น การอยู่ในที่แจ้งที่มีลมและแดดแรง การจ้องคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานเกินไป หรือจากความเหนื่อยล้า และอาจมาจากการที่อยู่ในที่ที่มีการสูบบุหรี่รวมไปถึงสาเหตุอื่นๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผลข้างเคียงจากการใช้ยา เช่น พวกยาต้านฮิสตามีนต่างๆ สอง กระบวนการตามธรรมชาติโดยเฉพาะในวัยหมดประจำเดือน สาม เกิดจากโรคที่มีผลกระทบต่อความสามารถในการสร้างน้ำตาเช่น โรค ข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคของหลอดเลือด สี่ อาจเกิดปัญหาที่ทำให้เปลือกตาไม่สามารถปิดลงได้เป็นปกติ คราวนี้เรามาดูอาการของตาแห้งนะคะ เมื่อตาแห้งก็จะทำให้เรารู้สึกไม่สบายตา มีอาการระคายเคืองหรือแสบตา ซึ่งอาจเกิดจากตาแห้งได้หลายสาขาสถานการณ์ เช่น เมื่อโดยสารเครื่องบินอยู่ในห้องแอร์ที่เปิดเครื่องปรับอากาศ ระหว่างขับขี่รถจักรยานยนต์หรือหลังจากการมองจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆ โดยปกติอาการตาแห้งมักเกิดขึ้นพร้อมกันทั้งสองข้าง ซึ่งอาจมีอาการดังนี้คือ หนึ่ง เกิดเมือกเหนียวๆบริเวณรอบดวงตา สอง มีอาการแสบคันระคายเคืองหรือรู้สึกเสียดสีที่ดวงตา สาม ตาแดง สี่ สายตามีความไวต่อแสงมากกว่าปกติ ห้า รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ในดวงตา หก ใส่คอนแทคเลนส์ได้ยากกว่าปกติ อันนี้สำคัญนะคะ เจ็ด ตาแฉะ แปด ขับรถในเวลากลางคืนได้ยากขึ้น เก้า มองเห็นภาพเบลอหรือตาล้า หากว่ามีสัญญาณหรืออาการของตาแห้งดังกล่าวข้างต้น รวมไปถึงตาแดง ระคายเคือง ตาล้าหรือเจ็บตา ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการรักษา ซึ่งแพทย์จะตรวจดูอาการหรือส่งไปยังผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะ เพื่อตรวจหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป คราวนี้เรามาดูเลยนะคะ เราจะรักษาการตาแห้งอย่างไรให้ได้ผล โดยส่วนใหญ่ผู้ที่มีปัญหาตาแห้งแบบเป็นครั้งคราว หรือมีอาการที่ไม่รุนแรง สามารถใช้ยาหยอดตาหรือน้ำตาเทียมที่ขายตามร้านขายยาทั่วไปได้ แต่ในรายที่มีอาการติดต่อกันยาวนานและมีความรุนแรง ต้องมองไปถึงสาเหตุ หรือจากการเกิดสภาวะหรือปัจจัยที่เป็นสาเหตุของตาแห้ง รวมไปถึงการรักษาอื่นๆที่สามารถทำให้คุณภาพของตาดีขึ้น หรือการหยุดไม่ให้น้ำตาเนี่ยระบายออกอย่างรวดเร็ว สำหรับในบางราย การรักษาปัญหาสุขภาพที่เป็นสาเหตุเป็นพื้นฐานของตาแห้ง สามารถช่วยกำจัดสัญญาณและอาการของตาแห้งได้ ตัวอย่างเช่น การรักษาด้วยยาที่เป็นสาเหตุทำให้ตาแห้ง แพทย์อาจจะแนะนำให้เปลี่ยนไปใช้ยาชนิดอื่น ที่ไม่ทำให้เกิดผลข้างเคียง หรือหากมีปัญหาเกี่ยวกับเปลือกตาเช่น ขอบของเปลือกตาม้วนเข้าด้านใน แพทย์อาจส่งต่อให้ศัลยแพทย์ที่เชี่ยวชาญ ทางการผ่าตัดแก้ไขและฟื้นฟูโครงสร้างเปลือกตา หรือผู้ที่เป็นข้ออักเสบรูมาตอยด์ แพทย์ก็จะส่งต่อไปให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านรูมาตอยด์โดยเฉพาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะบอกเลยนะคะ บางทีเขาก็จะมียาที่ใช้ลดการอักเสบที่เปลือกตา ยาหยอดตาเพื่อควบคุมการอักเสบของกระจกตานะคะ แล้วก็อาจจะมียากระตุ้นน้ำตา ซึ่งทั้งหมดนี้พี่ปราเน้นและย้ำแพทย์จะเป็นผู้ดูแล และก็เป็นผู้ที่สั่งยาเองนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลย แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะ เราไม่ควรซื้อยามาใช้เอง อันนี้อันตรายนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อยามาใช้เองเนี่ยอาจจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าอันตรายได้ ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อในเรื่องตาแห้งค่ะ คราวนี้เรามาดูเลยนะคะ สถานการณ์หรือสิ่งแวดล้อมใดที่ทำให้เกิดอาการและพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งนั้น เรามาดูว่าในชีวิตประจำวันเราต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งที่สำคัญก็คือ หนึ่ง เมื่อต้องทำงานที่ต้องใช้สายตาเป็นระยะเวลานานๆ ควรหมั่นพักสายตาบ่อยๆ โดยเฉพาะการทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ให้พยายามกระพริบตาให้ถี่ขึ้นกับปกติ สอง เมื่ออยู่ในที่ที่มีอากาศแห้งมากๆ เช่นในห้องแอร์ หรือบนเครื่องบิน พยายามหลับตาพักสายตาบ่อยๆ เพื่อลดการระเหยของน้ำตา สาม หากต้องทำงานอยู่ในห้องแอร์นานๆ อาจใช้เครื่องทำความชื้น ซึ่งจะช่วยเพิ่มความชื้นในอากาศให้กับห้องหรือสถานที่มีที่มีอากาศแห้งมากๆได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ข้อถัดมาข้อสี่นะคะ การสูบบุหรี่ การสูบบุหรี่เป็นอีกสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดอาการตาแห้งได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่สูบเองหรือผู้ที่ไม่ได้สูบบุหรี่ก็ควรหลีกเลี่ยงจากควันบุหรี่ คราวนี้มาดูเลยนะคะ วิธีการดูแลรักษาโรคตาแห้ง มีหลายวิธีที่สามารถปฏิบัติด้วยตัวเองได้อย่างง่ายๆ รวมถึงการพบจักษุแพทย์เป็นประจำ หนึ่ง กระพริบตาถี่ๆ ในภาวะปกติคนเราจะกระพริบตานาทีละ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ครั้ง ทุกครั้งที่กระพริบตาเปลือกตาจะรีดผิวน้ำตาให้มาฉาบผิวกระจกตา แต่ถ้าในขณะที่จ้องหรือเพ่ง ตาจะลืมค้างไว้นานกว่าปกติ ทำให้กระพริบตาเพียง แปดถึงสิบ ครั้ง น้ำตาก็จะระเหยออกไปมาก ทำให้ตาแห้งเพิ่มขึ้น จึงควรพักสายตาโดยการหลับตากระพริบตาทุก สิบถึงสิบห้า นาที หรือลุกขึ้นเป็นอิริยาบถประมาณ สองถึงสาม นาทีในทุกครึ่งชั่วโมง สอง ลดการระเหยของน้ำตาให้น้อยลง ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายและได้ผลดี คือหลีกเลี่ยงการปะทะโดยตรงกับแสงแดดและลม สวมแว่นกันแดดเมื่ออยู่กลางแจ้ง โดยไม่นั่งในที่ที่มีลมพัดหรือลมพัดแอร์ใส่ดวงตาบ่อยๆ สาม ใส่คอนแทคเลนส์ให้น้อยลง หากพบว่าตาแห้งมาก ควรงดใส่คอนแทคเลนส์ สี่ ใช้กรอบแว่นตาชนิดพิเศษ สำหรับผู้ที่ตาแห้งมาก อาจใช้กรอบแว่นนะคะ ชนิดพิเศษที่มีแผ่นคลุมปิดกั้นลมด้านข้างของแว่นตา แว่นชนิดนี้จะช่วยครอบทั้งดวงตาและป้องกันลม หรือจะใช้แผ่นซิลิโคนชนิดพิเศษที่มีลักษณะบางใสและนุ่ม นำมาตัดให้เข้ารูปและติดเข้ากับด้านข้างของกรอบแว่นคู่เดิมก็ได้นะคะ นี่สำคัญนะคะ ข้อที่ห้า นอนพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อให้ร่างกายสามารถผลิตน้ำตาได้อย่างเต็มที่ ตรงนี้นะคะสำคัญอย่างมากเลย เพราะว่าถ้าร่างกายผลิตได้ก็จะไม่เกิดปัญหาในเรื่องของตาแห้ง ข้อที่หกใช้น้ำตาเทียม อันนี้ถ้าดีนะคะ ถ้าเรามีปัญหาจริงก็ให้ปรึกษาแพทย์ น้ำตาเทียมคือยาหยอดตาที่ใช้เพื่อหล่อลื่นและให้ความชุ่มชื้นกับผู้ที่ตาแห้ง น้ำตาเทียมมีสองชนิดคือ น้ำตาเทียมชนิดน้ำ เหมาะที่จะใช้ในเวลากลางวัน เพราะไม่เหนียวเหนอะหนะและไม่ทำให้ตามัว แต่ต้องหยอดตาบ่อยๆ น้ำตาเทียมชนิดเจลและขี้ผึ้ง มีลักษณะเหนียวหนืด หล่อลื่นและคงความชุ่มชื้นได้นานกว่าชนิดน้ำ แต่จะทำให้ตามัวชั่วขณะหลังป้ายยา จึงควรใช้ป้ายตาแต่น้อย และควรใช้ก่อนเข้านอน การรักษาด้วยวิธีใช้น้ำตาเทียมและเวลาในการหยอดตาจะขึ้นอยู่กับความรุนแรงของการตาแห้งนะคะ หากวันใดไม่ถูกแสงแดดหรือลม และรู้สึกสบายตาก็ไม่จำเป็นต้องหยอด แต่ถ้ารู้สึกเคืองตามากๆก็สามารถหยอดได้บ่อยๆ ข้อควรระวังของการใช้น้ำตาเทียมอันนี้สำคัญมากๆ ข้อควรระวังคือ ผู้ป่วยที่ตาแห้งน้อย หยอดตาไม่เกินวันละ สี่ถึงห้า ครั้ง อันนี้นะคะก็บอกได้เลยว่าจักษุแพทย์จะเป็นคนสั่งยาให้ และที่สำคัญถ้ามีตาแห้งอย่างรุนแรงแพทย์จะใช้วิธีการรักษา ก็อาจจะใช้วิธีอุดระบายนะคะ น้ำตาคืออุดรูระบายท่อน้ำตาหรือเพื่อขังน้ำตาที่มีอยู่ให้หล่อเลี้ยงตาอยู่ได้นาน ไม่ปล่อยให้ไหลทิ้งไป เหมือนกับการสร้างเขื่อนกั้นน้ำเพื่อเก็บกักน้ำไว้ใช้ การอุดรูระบายน้ำตามีสองแบบคือแบบชั่วคราวและแบบถาวร สำหรับการอุดแบบชั่วคราวจักษุแพทย์จะสอดคอลลาเจนขนาดเล็กเข้าไปในรูท่อน้ำตา ซึ่งจะช่วยให้ผู้ป่วยรู้สึกสบายตาขึ้น โดยคอลลาเจนจะสลายไปเองภายในสามสัปดาห์ สำหรับผู้ป่วยที่มีน้ำตาแห้งมากจักษุแพทย์จะอุดรูระบายน้ำตาแบบถาวรให้ ทั้งนี้จะใช้แบบใดนั้นขึ้นอยู่กับความเหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละรายนี้สำคัญมากๆอีกเช่นกัน พี่ปลาบอกว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ ตรงนี้พี่ปลาบอกเลยถ้าเรามีปัญหาเรื่องตาเราจะต้องรีบไปพบจักษุแพทย์นะคะ เพื่อที่จะให้การตรวจวินิจฉัยและให้การรักษาอย่างถูกต้อง อย่าลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy
YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ